ตัวนี้นะครับ อันนี้เหยื่อสี่กรัมเป็น topwater นะครับ ของผม ตัวแรกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวที่สองนะ เดี๋ยวหาตัวที่สอง
โดน
นี่มากับอ่า สี่ห้า เอส สีมะนาวนะครับ
โดนโดนครับโอ้ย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 โอ้โดนโดน โดน ต้องหวาน
สวัสดีครับเพื่อนนักปลาทุกท่านครับวันนี้ก็เจอกับพี่ชายแล้ววันนี้มากับ นี่ลูกชายวันนี้มีเวลานิดเดียวนะวันนี้มากับเออเขาบอกว่าอันนี้คือเทพสึเทพตีเหยื่อเบานะก็มันก็เบาจริงแหละมากับตัวนี้นะครับอันนี้เหยื่อสี่กรัมเป็น topwater นะครับอ่าของผมสีมะนาวนะตัวร้อยยี่สิบบาทพร้อมตัวเบ็ดอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาตีเหยื่อสี่กรัมกันว่าเราจะจ้วงกระสูบได้เยอะแค่ไหนอ่ะวันนี้เรามาฝายน้ำล้นมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวหลังจากส่งพัสดุลุย
โอ้โหปลาขึ้นปลาขึ้นปลาขึ้น โอ้โหไกลจัดเฮ้ยสี่กรัมนะเว้ย สี่กรัมนะไม่ใช่สิบกรัม ตีทะลุเลยเว้ย เอาไม่กัดด้วย ปลาโคตรเยอะเลย ไม่ติดปลาช่อนนะขึ้น แล้วปลาอะไรมันขึ้นอยู่นี่วะ โอ้ขาดลูกปลาตั้มตั้มเลย ขึ้นเป็นลำเลย
โอ้ยโดน โดน โดนแต่ตัวเล็ก ปลาบ้านเรามันเล็กลูก โดนนะโอ้โหนึกว่าตัวใหญ่ไล่กัดลูกปลา ดูปลานะทุกคน เท่าจิ๋มมดเท่าปลาผมอะเท่าจิ๋มมด <laughs> ตัวเด็กนะอ่ะ น้อยก็มีแต้มแล้ววะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะปล่อยไป เล็กเกิน อ่ะตัวแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวตัวที่สองนะเดี๋ยวหาตัวที่สองมีขึ้นอีกหลายตัวนะอ่ะขอใกล้ๆนี้แล้วกันอ่ะ กัดมากัดสี่ทีนะครับกว่าจะติดเมื่อกี้ ก็ช้าๆเอานะ เคาะไวเนี่ยกัดไม่โดนปลาตาถั่ว อันนี้เราจะตีไปขอบนู่นนะครับโอ้โหปลาเยอะว่ะ จะเป็นปลาช่อนที่ขึ้นไม่ใช่กระสี ขึ้นจิบไม่ใช่ขึ้นปลา โอ้กัดลูกปลา ลูกปลา อ่ะเราจะตีไปทางปากประตูน้ำนู่นนะ ปลาช่อนเยอะว่ะไม่ได้เหยื่อปลาช่อนมา เฮ้ยไม่กัดจริงๆด้วยว่ะปลาจริงไหม โอ้ ได้ล็อกคันไว้ เหยื่อปลาช่อน เลือกเหยื่อปลาช่อนมา จัด เอากัดแล้วกัดแล้วไม่โดน โอ้ยไม่โดนอีก ไม่โดนได้ไงวะปลาปวดชิบหายเลยปลาเนี่ยอุ้ยกัดแล้วกัดแล้วโอ้โดนอีโดนเว้ยโดนเว้ย นี่นะครับเหยื่อสี่กรัมเล็กๆนะ โดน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  นี่นะครับสุดทางสายหวานเห็นไหม นี่นะครับนี่เหยื่อตัวเล็กนะ เหยื่อตัวเล็กแต่ผลงานไม่เล็กนะครับ นี่เอ่อ topwater สี่กรัมนะครับกับ รีวิวแวนชิมาโน่แวนผิดปีสองพันยี่สิบสามนะตีไกลมาก ลั่นดีแต่เรายังไม่เจอปลาใหญ่ เดี๋ยว ปลาเล็กเดี๋ยวปล่อยเข้าไป อ่ะเปลี่ยนเหยื่อหน่อยแล้วกันนะครับก็มันมันไล่กัดลูกปลาใต้น้ำนะมันไล่ป่วนใต้น้ำผิวน้ำไม่ค่อยเอานี่มากับอ่า สี่ห้า เอส สีมะนาวนะครับ อันนี้ก็ใช้ง่ายนะก็เฉยๆก็พอสลับเคาะ อันนี้ สี่จุดเจ็ด กรัมนะครับตีไกลน่าดูแหละ สาย ศูนย์จุดสี่ อุ้ยโดนเลยโอ้โหลงลงแล้วโดนเลย ว่าแล้วมันกัดลูกปลาต้องอ่านเกมโดนนะ แค่ลงใต้น้ำเอาเลยนะครับ แต่ก็ชิมมดเหมือนเดิม เรียบร้อยเรียบร้อย เอาใหม่อ่ะอ่ะ ปลาฉิมมด ใช้ง่ายกอเฉยๆก็พอ แพ็คสวยมาก โดนโดนครับโอ้ยอันนี้ตึงอยู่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 เว้ย ตึงอยู่ตึงอยู่ <laughs> หวานเจี๊ยบ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้สวยใช้สวยครับ ท่านผู้ชม โอ้เต็มปากเลย ก็เฉยๆก็พอ นะ นี่นะครับ สี่ห้า เอส สีมะนาวนะครับ อุ้ยช่วงนี้เป็นช่วงข้าวเขียวนะ ก็ค่อนข้างกัดดีแต่ว่ามันจะกัดใต้น้ำไม่กัดผิวน้ำนะครับ ต้องเข้าหน้าหนาวก่อนเขาเรียกหัวลมออกอ่ะโอเค เออสี่ตัวแล้วนะท่านผู้ชมอ่ะ เราอ่านเกมมันถูกแล้วมันไล่กัดลูกปลาใต้น้ำนะครับเราก็ เราก็จัดลูกปลาใต้น้ำให้มันตอนแรกอยากให้มันกัดผิวน้ำนะแต่ว่า มันกัดไม่แม่น โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ต้องคอผ่านหน้านะ คอผ่านหน้านี่เอาเลย ไล่กัดลูกปลาในร่อง เดือดมาก รู้ตัวแล้วว่ะ รู้ตัวแล้วว่ะ ขึ้นขึ้น เฮ้ยเฮ้ยกัดกัด เฮ้ยกัดไปทีนึงเว้ย โอ้โหกัดลูกปลาในร่อง ไล่ตามมา ผมมันรู้ตัวแล้วว่ะ โหรู้ตัวแล้ว ไม่เอาเลยฝูงเริ่มรู้ตัวแล้วรู้ตัวว่าไม่ใช่อาหารแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มันโดนตัวจ่าฝูงนะ คิดอยู่นู่น โอ้ปลาช่อนขึ้น โอ้โดนโดน โดน ใหญ่ต้องยาแน่ โดนครับโดนโดนโดนโอ้ยใสสวยว่ะ ใสสวยอย่าหลุดนะ <laughs> อย่าหลุดนะ ไอ้ตัวใหญ่นะครับนี่คือตัวใหญ่นะทุกคน มันไม่ใช่ตัวเล็กนะเฮ้ยฝั่งนี้มืดว่ะ ฝั่งนี้หล่อแล้วเออนี่ นี่นะครับ สีมะนาวนะนี่ เอ่อก็เฉยๆนะครับ สี่ ห้า เอส ก็เฉยๆ action เขานิ่งอยู่แล้วนะครับอ่ะ สีมะนาว